สวัสดีค่ะ
เราเห็นแม่ปะเราเห็นแม่ชูนิ้วหนึ่ง
ถ่ายคลิป มื้อนี้เด้อ
เราก็ว่าเหรียญ ของคุณ
ส่ง อ่ะลากสายยางใส่พ่อเร็ว เอาไปหดผัก พุ่นล่ะอ้วนคนอ้วนลากสายยางซอยตา หดแตง
อ้วนทั้งสองอ้วนละแล่น
เออสองอ้วนไปละลากไปหดผักเลยลูกเด้อโอ้เก่งมากเลยค่ะ หลานชาย หดแตงจนคำ
กระติกกระติกเดี๋ยว
มันเนี่ย แตงออกดอก หน่วย หน่อยแน่ๆกระดูกอยู่แต่ว่าพันธุ์ใหญ่ ใครสนใจทักมานะคะโลละสิบบาทอีกสักห้าวันก็ได้เก็บแล้วนะคะ ขายตามท้องตลาดตามบ้าน นะคะ ตำก็ได้ผัดก็ได้นะคะสำหรับแตง กินกับลาบกับก้อยก็ได้นะคะกับน้ำพริกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ อันนี้มันดอมันได้ใหญ่ เป็นก่อนหมูเขา ของเขาก็เล็กๆนี่ ดกสูงงาเลยสุ สุขอเลย โอ้ยแตงกับบ่ขึ้นข้างดอก งามอยู่หังบ่ขึ้นข้างพี่น้องเอ้ย สาวสวนแตงนี่แรงแน่ลือ ดังคนซื้อเหมือนโดน น้อง สาวสวนแตง นะคะ แตงกวาแตงข้างแล้วค่ะ โลละสิบบาทใครสนใจสั่งได้นะคะ กับ น้ำพริกก็ได้ ผัดใส่หมูใส่ไข่ก็ได้นะคะแตง กินในดอกก็ได้ นะคะ กว่าสิได้เก็บหน่วยกะ เดือนสองมือสามมือพุ่นละค่ะยังค่อยได้เก็บ ใช้เวลาหนึ่งเดือน กับสามวัน ถึงจะได้เก็บ มาหน้ามาปลูกอยู่หน้า ก็มีผักขี้เหล็กเด้อ โปงเอเล่ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อค่ะเด้อแกงได้นะคะผักขี้เหล็กนะคะ วันนี้มาทำคลิปแตงกวานะคะแต่ตอนเก็บสิถ่ายอีกเนาะค่ะเนาะถ่ายเบิ่งอีก เก็บมือหนึ่งมันสิได้จักกิโลเนาะค่ะ อันนี้ก็ยังบ่รู้จักพอท่านเก็บ เพิ่งจะออกดอก เพิ่งจะหน่วยเล็กๆนะคะ เอาแค่นี้เนาะค่ะคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นี่ก็คือของ Kristina Go On นะคะ สนใจทักมากดติ่งกด subscribe ให้นะคะขอบคุณมากค่ะ